สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เราได้รับ ปั๊มจุ่มมานะครับ เราก็จะมาทำการประกอบนะครับ ประกอบปั๊มจุ่มนะครับ โดย ที่เราสั่งมาก็จะมีตัวปั๊มแล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟ สีแดงก็เป็นขั้วบวกนะครับ สีน้ำเงินก็เป็นขั้วลบนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมา เพิ่มสายไฟนะครับ เนื่องจากมี มีความไม่ไม่ยาวนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องต่อนะครับ ให้ ยาวกว่า ท่อ พี วี ซี นะครับ ยาวกว่าท่อ พี วี ซี ที่ เราต่อกับตัวปั๊มจุ่มนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราก็จะมาพ่วงต่อกับแบตเตอรี่นะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์ด้วยครับ อันนี้ก็ จะ ใช้เทปพันสายไฟนะครับเพื่อนๆ ไม่ให้ไฟรั่วนะครับ ก็ การป้องกันนะครับ ป้องกันสายไฟนะครับ ถึงไฟจะไม่แรงก็เป็นการป้องกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยครับ พันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมา นำ ตะข่ายเขียวนะครับ มาพันที่ ตัวปั๊มจุ่มนะครับ เพื่อป้องกันเศษ หญ้าเศษ ต่างๆนะครับ เศษวัสดุอื่นๆจะเข้ามานะครับ เข้ามา ในตัวปั๊มจุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ รถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับเพื่อนๆ ก็ไปหาซื้อ ตามร้านขายของเก่านะครับ ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเป็น solar charger นะครับ ที่มีตัวเลขนะครับ ตัวเลขขึ้นมานะครับ solar charger ก็เป็นตัวควบคุมนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เวลาเราชาร์จนะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ให้เกินขนาดนะครับ เป็นการควบคุม กระแสนะครับ กระแสไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ ตัวปั๊มจุ่มลงไปในน้ำนะครับ เราก็มาไล่สายนะครับ ขั้วบวกก็เป็น สายสีแดงนะครับ ขั้วลบก็เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ เราก็ดึงขึ้นมานะจากในน้ำนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาต่อกับ ตัว แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่กล่าวไว้ข้างต้นเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆ เราก็มาไล่สายนะครับ ไล่สาย เราก็ จะหันแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไปทิศทาง พระอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ หันไปนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์มี ความยาวของสายที่สั้นเราก็จะมาต่อนะครับ ต่อต่อต่อเข้ากันกับ แบตเตอรี่นะครับ สีแดงก็เป็นขั้วบวกนะครับ ก็ต่อให้ตรงนะครับเพื่อนๆ เราก็มาต่อให้ตรง กันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะนำสายยางนะครับ สายยางมาต่อกับ ตัวปั๊มจุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ปลูก ต้นฝรั่งนะครับเพื่อนๆก็มองอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นคลองน้ำนะครับเพื่อนๆ คลองไส้ไก่ครับ ก็จะ ต่อพ่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาลองดูนะครับว่าจะมีน้ำขึ้นมาไหมครับก็มีนะครับ ก็เป็นพลังงานสะอาดบริสุทธิ์นะครับเพื่อนๆ ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นนะครับขึ้นมาเลยนะครับโดยใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับเพื่อนๆ ก็มีความแตกต่างกันกับ ปั๊มแบบหูหิ้วที่ใช้นะครับก็จะมีกลิ่นนะครับใช้น้ำมัน นะครับ ก็มีเสียงนะครับอันนี้ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นนะครับ ไหลไปเรื่อยๆตามแผงโซล่าเซลล์นะครับเพื่อนๆ ตาม แสงที่มีนะครับ ก็ จะ ประมาณนี้นะครับอาจไหลไปเรื่อยๆนะครับตามตามแสงแดดครับเพื่อนๆก็ เป็นการประหยัดนะครับประหยัดพลังงานนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ ช่วงนี้ ก็ ต้องรดบ่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า หน้าร้อนครับ ก็ ระยะทางก็ ประมาณกับเครื่องสูบน้ำแบบหูหิ้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็ สนใจก็ทดลองใช้ได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ